สวัสดีครับ แท่นวางโน้ตบุ๊กเนี่ยเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งบน setup โต๊ะคอมของผมเลยนะครับที่ผมขาดไม่ได้ เพราะว่าผมใช้ setup เป็นแบบ Dual Monitor นะก็คือวาง MacBook ไว้ทางซ้าย แล้วก็จอภาพอยู่ด้านขวา คลิปนี้ผมก็ได้แท่นวางโน้ตบุ๊กพรีเมียมจากแบรนด์ ARAREE มาลอง ก็ต้องบอกว่าราคาของแท่นวางโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยก็อาจจะสูงกว่าราคาตัวอื่นที่อยู่ในท้องตลาดนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าออกแบบมาได้ดี แล้วก็วัสดุดี นอกจากนี้เนี่ยมีอะไรดีบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันครับ แท่นวางโน้ตบุ๊กที่จะมารีวิวให้ชมในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นของ ARAREE รุ่น Ergo Stand 2 Ergo เนี่ยก็มาจากคำว่า Ergonomic นะ ส่วนแบรนด์ ARAREE เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์จากเกาหลีใต้ หลายคนก็จะคุ้นเคยกับแบรนด์นี้ในฐานะผู้ผลิตเคสมือถือระดับพรีเมียม แต่นอกจากเคสมือถือเนี่ยเขาก็ยังทำแท่นวางโน้ตบุ๊กด้วยนะครับ อย่างเช่นตัว Ergo Stand 2 ที่จะมารีวิวให้ชมในคลิปนี้ ในไทยก็จะมีร้าน Case Crazy นะครับที่เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายแบรนด์ ARAREE อย่างเป็นทางการในประเทศไทย มีสติกเกอร์แบบนี้ก็ของแท้แน่นอน สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับก็จะมีตัวประแจแล้วก็บล็อกหกเหลี่ยม ตัวนี้ก็สำหรับการปรับล็อกความสูงนะครับแล้วก็ตัวแท่นวางโน้ตบุ๊ก วัสดุของตัวนี้นะครับก็จะเป็นโลหะประเภทอลูมิเนียมอลลอย ผมลองเอาแม่เหล็กฮาร์ดดิสก์มาแปะก็ไม่ติดนะแสดงว่าเป็นอลูมิเนียมของจริง ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีแผ่นซิลิโคนแปะไว้ทั้ง4มุม แล้วก็ตัวที่ไว้รองรับโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะมีแผ่นซิลิโคนติดไว้ด้วยเช่นกัน ตรงนี้ก็เพื่อป้องกันโน้ตบุ๊กของเราเป็นรอยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ตรงขาที่พับได้เนี่ยก็ยังมีซิลิโคนรองไว้2ด้านนะครับ ตรงนี้ก็เพื่อป้องกันตัวโลหะเนี่ยมันกระแทกกันนะ ก็ถือว่าใส่ใจในรายละเอียดมากๆ ส่วนสำหรับสีแล้วก็ texture ของตัวแท่นวางตัวนี้นะครับ สีเนี่ยก็เป็นสีแบบเทา Space Gray ก็คือสีเนี่ยสีค่อนข้างใกล้เคียงกับตัว MacBook Pro นะครับ แต่ว่าตัวฐานวางเนี่ยจะสีเข้มกว่านิดนึง แล้วก็ด้านล่างของแท่นวางตัวนี้เนี่ยก็จะมีการเจาะช่องระบายความร้อนไว้ด้วยนะด้านล่าง ก็ไม่ต้องกลัวว่าความร้อนมันจะสะสมใต้โน้ตบุ๊ก สำหรับการดีไซน์ของแท่นวางตัวนี้นะครับก็จะดีไซน์คล้ายๆกับเป็นรูปตัว Z นะ อาจจะดูแปลกตาหน่อยแต่ข้อดีก็คือเราสามารถปรับระดับความสูงแล้วก็มุมมองได้ค่อนข้างอิสระ วิธีการปรับนะครับก็คือใช้ตัวประแจที่เขาให้มาเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนเพื่อคลายล็อกออก พอปรับระดับได้ที่แล้วเนี่ยก็หมุนล็อกกลับที่เดิมนะครับมันก็จะแน่นแบบแน่นเลยอะ่ะพร้อมรับน้ำหนักได้อย่างเต็มที่นะครับ การปรับระดับแล้วก็มุมมองของแท่นวางตัวนี้เนี่ยอย่างแรกที่ทำได้เลยนะครับก็คือสามารถหมุนได้360องศา ตอนหมุนเนี่ยก็จะมีการคลิกลงล็อกด้วยนะไม่ได้หมุนลื่นฟรีตรงนี้ก็มั่นใจว่ามันจะไม่ไหลไปไหลมาได้ ส่วนการปรับระดับขึ้นลงตัวนี้ก็สามารถปรับได้สูงสุดที่ประมาณ15เซนติเมตรแล้วก็ต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ3เซนติเมตรครับ ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญก็คือแท่นวางโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยรองรับน้ำหนักได้มากเท่าไหร่นะครับตามสเปคเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ10กิโลผมลองกับโน้ตบุ๊ก gaming 16 นิ้วหนัก2กิโลกรัมกว่าๆเนี่ยอันนี้ก็ยังรองรับน้ำหนักได้สบายๆนะครับผมก็ลองกดกดกระแทกดูก็ยังทนทานได้สบายนะครับสามารถวางได้แบบนิ่งๆเลย โอเค เดี๋ยวก็มาลอง setup บนโต๊ะทำงานของผมนะ อันที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือแท่นวางอันเก่าของผม ผมจะมีปัญหาอยู่ 2 อย่างเกี่ยวกับแท่นวางอันนี้นะ อย่างแรกเลยคือมันไม่สามารถปรับความสูงได้ทำให้จอโน้ตบุ๊กเนี่ยมันต่ำไปหน่อยแล้วก็ไม่อยู่ในระดับเดียวกับจอมอนิเตอร์นะ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งเนี่ยก็คือการที่โต๊ะทำงานของผมมันค่อนข้างเล็ก แล้วฐานของตัวแท่นวางมันค่อนข้างใหญ่ทำให้เสียพื้นที่วางของไปนิดนึง แต่พอลองเปลี่ยนมาเป็นของ ARAREE แล้วเนี่ยก็โต๊ะมันดูโล่งขึ้นนะ และที่สำคัญก็คือผมสามารถปรับจอโน้ตบุ๊กให้มันมาอยู่ในระดับเดียวกับที่ผมต้องการได้แล้ว การที่สามารถปรับจอโน้ตบุ๊กให้มันตรงกับความต้องการของแต่ละบุคคลเนี่ยมันก็จะทำให้ดีต่อ ergonomic นั่งมองจอได้ในองศาที่ถนัดนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยลดอาการปวดคอปวดหลังได้ด้วย นอกจากเอาไว้ตั้งบนโต๊ะทำงานนะครับ แท่นวางโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยก็ยังมีประโยชน์ในการตั้งเอาไว้ในห้องประชุม เพื่อหมุนจอให้คนอื่นเนี่ยรับชมได้ง่ายๆ แบบไม่ต้องต่อโปรเจคเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับ นอกจากการตั้งโน้ตบุ๊กแล้วก็ยังสามารถเอามาตั้งแท็บเล็ตไว้ดู YouTube ดูสูตรอาหารในห้องครัวก็สามารถทำได้เช่นกัน สำหรับราคาเปิดตัวของแท่นวางโน้ตบุ๊ก ARAREE Ergo Stand 2 จะอยู่ที่ 1,990 บาท ใครสนใจก็เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ